สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ เสาร์วันอังคารนะครับผม อ่าช่างบัติก็สิมาอัปเดตงานนะครับ เป็นงานของชุดเมื่อวานนะครับ ผมที่ลงไว้เป็นงานหยิบนะครับตอนนี้ก็ ขัดแต่งลาย แกะลายกันเลื่อนเฮ็ดสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่งเคลือบเงารอบเดียวนะครับผม เราให้สีเขาเซตตัวกันนะครับจังค่อยจะเคลือบเคลือบอีกรอบสองนะครับ ช่างบัติเคลือบไว้บางๆรอบเดียวนะครับผม ตัวนี้ก็ปิดท้ายด้วย ไม้สักนะครับ ตัวนี้เคลือบเงาไว้รอบเดียวนะครับผมก็ เดี๋ยวจะลงแลกอีกรอบหนึ่งนะครับผม ประกอบเสร็จแล้วช่างบัติจะเอามารีวิวให้เบิ่งนะครับเนาะเอามาเทสให้เบิ่งนะครับผม ก็เหลือใส่ขอบไก่ เหลือใส่ขอบไก่แล้วก็ชุดปีก เป็นงานไม้ประดู่ครับ
มัดเขาเจ้าก็บ่ทันโต
ถ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ฝากกดติดตามให้ด้วย ฝากผลงานหน้าไม้ช่างบัตินำด้วยครับ ขอบคุณครับ